สวัสดีครับเพื่อนๆ ใน episode นี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำวิธีการจัดการกับ extension หรือส่วนเสริมนะครับ แล้วก็พร้อมทั้งวิธีการเข้าไปตัว Google Chrome App Store นะครับ ซึ่งทาง extension ทางแอปพลิเคชันต่างๆ นะครับ ก็เราสามารถที่จะดาวน์โหลดมาจากตัว Google Chrome App Store นี้ได้นะครับ ซึ่งเป็นประโยชน์อย่างมากนะครับ ซึ่งจะทำให้ตัวเบราว์เซอร์ของเรานั้นมีความสามารถมากขึ้นนะครับ การทำงานตอบโจทย์กับสิ่งที่เราต้องการมากขึ้นนะครับ ปกตินะครับหลายๆคนอาจจะเคยเข้าไปดูบ้างแล้วนะครับ แต่ว่าหลายๆคนก็อาจจะยังไม่เคยเข้าไปจัดการหรือว่าไม่เคยเข้าไปดูเรื่องพวกนี้เลยนะครับ ก็เป็นการดีนะครับในการเรียนรู้ไว้ ซึ่งจะทำให้การทำงานหลายๆ อย่างของเรานะครับ ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นนะครับ โดยเฉพาะการท่องเว็บการดึงเอาข้อมูลจากเว็บนะครับ มาใช้งานต่างๆนะครับ จากความสามารถของส่วนเสริมของแอปพลิเคชันนะครับต่างๆ ที่มีให้บริการไว้ใน Chrome Web Browser นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูเลยนะครับ เดี๋ยวผม เข้าเปิด
Run dialog type H T W W desktop list untitled dash Google document search landmark.
โอเคนะครับ ผมเปิดตัว Google Chrome ขึ้นมานะครับ ปกติเนี่ยเวลาที่เพื่อนๆเปิด Chrome ขึ้นมานะครับ ใช้ทำงานเนี่ยก็คือสามารถที่จะทำงานได้เลยนะครับ แต่ว่าในกรณีที่เราอยากจะเข้าไปดูเข้าไปจัดการตัวตัว extension นะครับ หรือส่วนเสริมเนี่ย หรือเราจะเข้าไปที่ Google App Store นะครับ Google Chrome App Store เนี่ยก็เราสามารถที่จะเข้าไปได้โดยการกดปุ่ม Alternate นะครับ กด Alternate หรือ Alternate F ก็ได้นะครับ
Toolbar, Chrome menu button submenu customize and control Google Chrome.
นะครับ มาที่ Chrome เมนูตัวนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราเลื่อนลูกศรลงมาครับ
Menu select new tab C new window C new incognito history sub download C T bookmark sub Google password manage extension submenu E eight of twenty-one.
นะครับ ตรงนี้นะครับ extension sub menu ตัวนี้นะครับ เลื่อนลูกศรขวาหรือ enter ก็ได้ครับ
Manage extensions one of two.
ตรงนี้ครับ manage extension นะครับ เราจะเลื่อนลูกศรลงมาดูนะครับ
Visit Chrome Web Store two of two.
นะครับ visit Chrome Web Store นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัว Chrome Web Store นะครับ ซึ่งจะให้เราไปดาวน์โหลดตัวส่วนเสริมหรือแอปพลิเคชันต่างๆ ที่เราต้องการที่จะใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ ไปดูในตัว Chrome App Store ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปที่ Chrome App Store Enter เข้าไปครับ
Navigation landmark. Search the store edit has autocomplete search the store blank. Navigation landmark. Search the store edit has autocomplete search the store blank.
นะครับ ตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะ search search หาส่วนเสริมหรือว่าแอปพลิเคชันต่างๆ ที่มันมีให้บริการใน Google Chrome App Store ได้เลยนะครับ หรือเราอาจจะพอสมมติว่าสมมติว่าผมจะ search ตัว Line แล้วกันนะครับนะครับ ไปที่ตัวนี้
Space.
นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า
L I N E.
นะครับ Line
Lee Velian Kedin Lee Brari Lee N K Lee G H D Lee Tel.
นะครับ แล้วก็ผมก็เลื่อนลูกศรลงมาครับ
Button clear the search box.
นะครับ ตัวนี้นะครับผม เอ็น วี ดี เอ Space Bar นะครับ เป็น Browse Mode แล้วก็เลื่อนลูกศรลงมา
Clickable list line.
นะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ Line ขึ้นมา
Visited link extensions.
นะครับ ก็จะมี extension นะครับ
Link themes.
มีธีม
Heading level two categories.
นะครับ แล้วก็จะเป็นหมวดหมู่นะครับ category พวกนี้นะครับ ก็จะเป็นหมวดหมู่ให้เราเลือก
Clickable link all.
นะครับ ก็จะเป็นเราจะ search ในหมวดหมู่อันไหนนะครับ ก็จะมีทั้งหมด
Link recommended for you.
อ่าแล้วก็มีสิ่งที่เขาแนะนำ
Link accessibility.
นะครับ แล้วก็จะเป็นหมวดหมู่ที่รองรับการเข้าถึงของคนพิการนะครับ accessibility
Link developer tools.
นะครับ developer tool นะครับ ก็คือเกี่ยวกับพวกนักพัฒนานะครับ
Link fun.
นะครับ fun ก็คือเป็นตัวส่วนเสริมที่มีความสนุกสนาน
Link news and weather.
บันเทิงนะครับ News and Weather ก็คือข่าวสารสภาพอากาศ
Link photos.
นะครับ Photo ก็เกี่ยวกับรูปภาพ
Link productivity.
Productivity ก็เกี่ยวกับพวกผลิตภัณฑ์ พวก utility พวกอะไรต่างๆนะครับ
Link shopping.
นะครับพวกช้อปปิ้งก็เกี่ยวกับการช้อปปิ้ง
Link social and communication.
Social and Communication ก็เกี่ยวกับพวกโซเชียลนะครับ การติดต่อสื่อสาร
Link privacy policy.
Privacy นะครับ ก็เกี่ยวกับพวกที่เป็นข้อตกลงเงื่อนไขอะไรต่างๆนะครับ
Link terms of service updated.
นะครับ พวกนี้ก็พวกกฎระเบียบอะไรต่างๆ ที่เขาอัปเดตมา
Link about Chrome Web Store.
นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ Chrome Web Store นะครับ
Main landmark table clickable with one rows and seven columns.
นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเริ่มตารางแล้วนะครับ เป็นตารางที่เราค้นหามาเจอนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตาราง ก็เราสามารถที่จะใช้คำสั่งอ่านตารางได้
Clickable row one column one clickable.
นะครับ
Clickable column two clickable. Clickable column three clickable. Clickable column four clickable. Blank. Clickable column five clickable. Blank. Clickable column six clickable. Blank. Clickable column seven clickable. Blank. Blank. Clickable. Out of table heading level two recommended for you.
นะครับ recommended for you นะครับ อันนี้ก็จะเป็น heading นะครับ เราสามารถกด H ลงมาเลยก็ได้นะครับเพื่อนๆ
Graphic. Link button view all. Table clickable with two rows and three columns. Row one column one clickable up to six hundred percent volume boost. Link heading level three volume master.
นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวก volume master นะครับ ก็เป็นพวกนี้นะครับ เป็น Extension หรือว่าเป็นส่วนเสริมเกี่ยวกับพวกการเพิ่มเสียงของ volume เราขึ้นนะครับ
Link average rating four point clickable column two clickable the leading screen recorder for Chrome. Capture, edit and share videos in seconds.
อันนี้เป็น Screen Recording นะครับ ก็เอาไว้บันทึกหน้าจอ
Link heading level link average rating four clickable column three clickable ino dash non link heading level three U block. Link average rating three point seven out of five.
นะครับ พวกนี้นะครับก็จะเป็น
Clickable row two column one clickable U block origin heading level three link.
ก็มีพวก extension ต่างๆเลยนะครับเพื่อนๆ
Out of table banner.
ผม Control Home ขึ้นไปข้างบน
Navigation landmark search the store edit has autocomplete line.
นะครับ โอเคนะครับ ผมก็จะ enter เลยนะครับ เพื่อนๆนะครับ
Line line R line searching showing results in main.
นะครับ enter เลยนะครับ พอพิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เมื่อกี้ผมเลื่อนไปให้เพื่อนๆดูได้เฉยๆนะครับ ก็พอเลื่อนดูแล้วผมก็จะเข้ามาที่ตัวช่องพิมพ์แล้วก็ enter นะครับ เราจะค้นหาตัว line เลย เมื่อกี้นะครับ พอผม enter แล้วผมก็จะกด H ลงไปเลยครับ
H.
อ่ะเดี๋ยว
No suggestions of
โอเคนะครับ กด H นะครับทำให้เป็น browse mode ก่อนนะครับเพื่อนๆ เมื่อกี้ผมไม่ได้ browse mode
Ratings heading level two. Main landmark extensions heading level two.
นะครับ โอเค extension นะครับ ผมอันนี้ผมกด H ลงมาเลยนะครับ
Graphic, link button more extensions, table clickable with one rows and three columns row one column one clickable added. Heading level two line.
นะครับ เห็นไหมครับ เรากด H ลงมาเลยก็ได้นะครับ เราก็จะเจอ line นะครับ อันนี้สมมติว่าเพื่อนๆต้องการที่จะได้ line ก็เลื่อนลูกศรลงมา
Free messaging anytime, anywhere. Average rating three point seven out of five. Social and communication blank. Clickable column two clickable heading level two line share.
นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นพวกรายละเอียดเกี่ยวกับ line
Get more out of line by using its Chrome extension. Average rating, social and community blank. Clickable column three clickable heading level two free V P N ZenMate ZenMate doc ZenMate free download with eighty plus V P average rating for productivity. Out of table heading left table clickable with clickable column two clickable line share heading level two. Clickable column one clickable line heading level two. Free messaging anytime, any heading level two line. Free message average rating three point seven out of five. six social and communication. Clickable column two clickable heading level two line share. Clickable average rating three point seven out of five.
นะครับ พวกนี้นะครับก็จะเป็นพวก Line
Free heading level two line.
นะครับ
Visited link home. Visited link.
นะครับ เราอยากได้ตัวไหนเราก็ enter เข้าไปเลยนะครับเพื่อน
Line, heading level one line.
ๆนะครับ เมื่อกี้ผม enter เข้าไปตรง Line นะครับเพื่อนๆ
Average rate graphic. Link category colon, social and communication.
นะครับ ก็จะเป็น category นะครับ ก็เป็นพวก social นะครับ and communication
three million plus button remove from Chrome.
นะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนที่ได้ดาวน์โหลดมาแล้ว มันจะมีให้ remove from Chrome นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ติดตั้งมันจะให้ add to Chrome นะครับ add to Chrome หรืออะไรดาวน์โหลดอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วแต่เวอร์ชันของเพื่อนๆที่ใช้กันนะครับ พอเรา enter ตรงนี้มันก็จะทำการติดตั้งหรือลบให้นะครับ
Clickable tab selected overview.
นะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆวิธีการดาวน์โหลดตัวส่วนเสริมนะครับ ก็จะมีลักษณะประมาณนี้ แล้วก็โอเค เราดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดู
Show main landmark, table, Google dash Google Chrome.
อ่า อันนี้ผม Control เอฟ สี่ นะครับ ออกไปอยู่หน้าแรก แล้วก็เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูที่ตัว extension นะครับ เมื่อกี้ผมแนะนำวิธีการดาวน์โหลดคร่าวๆให้เพื่อนๆทราบแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูที่การจัดการ extension นะครับ โอเคนะครับ ผมตอนนี้ผมอยู่ที่ตัว Google Chrome แล้วนะครับ ผมก็จะกด Alternate
Toolbar, Chrome
นะครับ แล้วก็เลื่อนลูกศรลงมาที่
Met new tab, new window, new incognito, history, downloads, bookmark, Google password, map, extension submenu E eight of twenty-one.
Extension Submenu ตัวนี้นะครับ ผม Enter หรือเลื่อนลูกศรขวาไป
Manage extensions one of two.
นะครับ มันก็จะมี Manage Extension นะครับ ผมก็ Enter เข้าไป
Extensions document, extensions, banner landmark button main menu, heading level one extend.
นะครับโอเค พอเราเข้ามาที่ Manage Extension แล้วนะครับ ผมก็จะ Control Home ขึ้นไปข้างบนสุดเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ
Button main menu.
แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็น main menu นะครับ ตัวเมนูตัวนี้นะครับ เราสามารถที่จะกดเปิดเมนูขึ้นมาได้นะครับ แต่ว่าโอเค ผมจะยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ ผมจะเลื่อนลูกศรลงมา
Heading level one extensions.
นะครับ มันก็จะบอกว่า extension นะครับ
Clickable button search extensions.
ตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะค้นหา extension ตอนที่เราตัวส่วนเสริมที่เราติดตั้งไว้เรียบร้อยแล้วได้นะครับ ในกรณีที่เราทราบนะครับ ถ้าเราไม่ทราบก็เลื่อนลูกศรลงไปเรื่อยๆนะครับ ไปสำรวจ
Developer mode. Toggle button press developer mode.
ตรงนี้นะครับ developer mode นะครับ developer mode เนี่ย ถ้าพวกเรา press ตรงนี้ไว้นะครับ มันจะแสดงตัวส่วนเสริมที่เป็นเป็นส่วนเสริมในการกำลังพัฒนาด้วยสำหรับนักพัฒนาด้วยนะครับ แต่ถ้าเราไม่ไม่ press ไว้มันก็จะไม่แสดงนะครับ มันก็จะแสดงส่วนเสริมที่เฉพาะที่มันมันสมบูรณ์แล้วก็ใช้งานได้แล้วนะครับ ผมเลื่อนลูกศรลงมาครับ
Button load unpacked. Button pack extension. Button load unpacked.
นะครับ load and pack
Button pack extension.
pack extension พวกนี้นะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกการจัดการพวก extension หรือส่วนเสริมต่างๆนะครับ ผมเลื่อนลูกศรลงมาครับ
Button update.
อัปเดตก็คือการอัปเดต extension นะครับ
Main landmark clickable graphic added by a third dash party.
นะครับ ก็พอต่อไปนะครับก็จะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับพวก extension นั้นๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการพัฒนาจาก third party นะครับ third party ก็คือคนที่เป็นบุคคลที่ สาม ที่มันไม่ใช่ของ Google Chrome เอง ไม่ใช่ของของอทางทาง Chrome เองนะครับ ก็จะเป็นนักพัฒนาท่านอื่นนะครับ ที่เข้ามาพัฒนาแล้วก็เอาส่วนเสริมมาไว้ใน Chrome นะครับ ก็เขาจะเรียก third party นะครับ ผมเลื่อนลูกศรลงมาครับ
Heading level three Adobe Acrobat colon, P D F edit, convert, sign tools.
นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นส่วนเสริมเป็นตัวส่วนเสริมของตัว Adobe Acrobat นะครับ เอาไว้จัดการ พี ดี เอฟ ตอนที่เราใช้ พี ดี เอฟ ออนไลน์นะครับ ตอนที่เราใช้ไฟล์ พี ดี เอฟ อยู่ในเบราว์เซอร์นะครับ ก็จะมี ตรงนี้นะครับก็จะเป็น heading นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะกด H ไปเรื่อยๆ กระโดดข้ามไปได้เลยนะครับ แต่ละหัวข้อได้เลย แต่ละตัวส่วนเสริมได้เลยนะครับ แต่ว่าผมก็จะไม่กดนะครับ ผมก็จะเลื่อนลูกศรลงมาให้เพื่อนๆได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ ผมจะเลื่อนลูกศรลงมา
Two three eight one zero. Do more in Google Chrome with Adobe Acrobat P D F Tools. View, fill, comment, sign, and try convert.
นะครับ ตรงนี้ก็มันก็จะอธิบายเกี่ยวกับส่วนเสริมนี้นะครับว่าทำงานแบบไหนนะครับ ก็คือทำให้การทำงานของ Google Chrome เนี่ยสามารถจัดการ พี ดี เอฟ ในในเบราว์เซอร์ได้ง่ายขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการใส่ลายเซ็น การแก้ไข การ convert อะไรต่างๆนะครับ
And compress tools.
นะครับ แล้วก็บีบอัดนะครับ
I D colon, F I N catch, click left and catch.
ตัวนี้ก็จะเป็น ไอ ดี ของตัว Acrobat นะครับ
Button details.
Detail ก็คือตรงนี้นะครับ เราสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ตรงนี้เราก็กด Space Bar เข้าไป มันก็จะมีรายละเอียดเพิ่มเติมขึ้นมา ผมจะไม่กดนะครับ ผมจะเลื่อนข้ามไปเลย
Button remove.
Remove ตรงนี้นะครับ ในกรณีที่เพื่อนๆติดตั้งอยู่นะครับ มันสามารถที่จะลบออกได้นะครับ จากตัว Remove ตัวนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ต้องการส่วนเสริมตัวใดก็ตามนะครับ ไปส่วนเสริมตัวนั้นแล้วก็เลื่อนลูกศรมาที่ Remove ตรงนี้นะครับ แล้วก็ Space Bar ไป มันก็จะลบออกให้นะครับ เลื่อนลูกศรลงมาครับ
Toggle button not pressed extension enabled.
Toggle not press extension
Button toggle button not pressed extension enabled.
Enable นะครับ ตัวนี้นะครับมัน not press อยู่ นั่นหมายความว่าเรายังไม่ใช้งานของเรายังไม่ใช้งานส่วนเสริมตัวนี้นะครับ ซึ่งถ้าเรา press เนี่ย ตัวส่วนเสริมตัวนี้มันจะไปแสดงที่ในแท็บตัวเมนูบาร์ของเรานะครับ ตัวนี้นะครับเราสามารถที่จะ press มันเพื่อที่จะให้มันแสดงแล้วก็ใช้งานได้ง่าย ๆนะครับ อันนี้ถ้าเรา press มันก็จะทำงาน ถ้าเราไม่ press มันก็จะไม่ทำงานนะครับ not press ก็คือมันจะไม่ทำงาน ถ้า press อยู่นะครับ มันก็จะทำงาน แล้วก็ไปแสดงที่ตัวเมนูบาร์ไว้ เพื่อง่ายต่อการเรียกใช้งานนะครับ
Clickable graphic added by a third dash party.
อันนี้ก็จะไปตัวใหม่ละนะครับ
Heading level three application launcher for Drive left paren, by Google right paren.
อ่าโอเค Application Launcher for Drive นะครับ by Google
three point one zero. Open Drive files directly from your browser in compatible applications installed on your computer.
นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกเปิดไฟล์โดยง่ายนะครับจากเบราว์เซอร์นะครับ
I D colon, button details.
ก็จะเป็น ไอ ดี แล้วก็เป็น Detail
Button remove.
นะครับ ก็จะเป็น Remove เหมือนเดิมนะครับตัวนี้
Toggle button not pressed extension enabled.
โอเค ตัวนี้มัน not press อยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะ press สักตัวนะครับ โอเค เดี๋ยวผมอ่ามันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับเพื่อนๆ แล้วก็เดี๋ยวผมจะแนะนำเทคนิคง่ายๆนะครับ ในการเข้าถึงตัว extension ต่างๆนะครับ ผม Control Home ขึ้นไปข้างบนนะครับ เวลาเพื่อนๆเลื่อนลงลูกศรลงไป มันก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆ ที่ผมเคยอธิบายให้เพื่อนๆฟังแล้วนะครับ ว่ามันมีปุ่มอะไรทำอะไรได้บ้างนะครับ อันนี้ผมก็จะแนะนำวิธีเข้าถึงได้อย่างรวดเร็วนะครับ ผม Control Home ขึ้นไปข้างบนนะครับ ผมก็จะกด H ขึ้นไป
Extensions heading level one.
นะครับ
Main landmark Adobe Acrobat colon. P D F edit. Convert. Sign tools heading level three.
นะครับ ผมกด H ไปเรื่อยๆนะครับ
Application launcher for Drive left paren. By Google right paren.
นะครับ
Heading level three. Chrome Web Store launcher left paren. By Google right paren. Heading color enhancer heading level three.
นะครับ ประมาณนี้นะครับ
End no click dash formerly Kopernio head EPUB reader heading level three.
นะครับ EPUB Reader
EPUB reader heading level three. Google Docs offline heading level three.
Google Docs Offline
Google Translate heading level three.
Google Translate นะครับ สมมุติว่าผมต้องการที่จะตรวจสอบว่า Google Translate เนี่ยถูกเรียกไปใช้หรือยังนะครับ อยู่ในเมนูเมนูบาร์หรือยังนะครับ ผมก็กด H มาจนเจอ Google Translate นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นผมจะกด B boy นะครับ
Details button re- remove button related to Google extension enable toggle button not pressed related to Google Translate.
นะครับ ส่วนนี้นะครับ extension enable not pressed ตัวนี้นะครับ ผมก็จะกด space bar ให้มัน press ครับ
Pressed. Pressed.
นะครับ ตัวนี้นะครับ โอเค มันก็จะ
Button re toggle button pressed extension enabled.
อ่า toggle press extension enable ตัวนี้นั่นหมายความว่าตัว Google Translate ของผมนะครับ ตัว extension ในการแปลภาษาของผมเนี่ยได้ทำงานแล้ว แล้วก็ไปอยู่ที่ตัวเมนูบาร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะกด H ไปเรื่อยๆนะครับ
High contrast heading level three.
High contrast
Line heading level three.
นะครับ ตรง line นะครับ สมมติว่าผมต้องการที่จะทราบนะครับว่า line ผมเรียกใช้หรือยัง ผมก็จะกด
Details button related to line.
B boy นะครับ
Remove button related to line. Extension enable toggle button not pressed related to line.
นะครับ Extension enable not press ผมก็กด press นะครับประมาณนี้นะครับ
Pressed. Pressed.
แค่นี้นะครับ ตัว translate กับ line ของผมก็จะไปอยู่ที่ตัวเมนูบาร์เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็คือการเปิดใช้งานนะครับ เราก็ทำไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะครบทุกตัวที่เราต้องการใช้นะครับ โอเค ผมก็จะใช้คำสั่ง Ctrl เอฟ สี่ นะครับ
Google dash Google.
ปิดหน้าตัว extension ออกไป หลังจากนั้นผมก็จะกด alternate
Toolbar. Chrome menu button submenu customize and control Google Chrome.
นะครับ กด alternate เสร็จเรียบร้อยเรียกเมนูบาร์ขึ้นมานะครับ ผมก็จะเลื่อนลูกศรขวา
Pure left paren, nine pure right paren, button submenu.
ตรงนี้ก็จะเป็นตัว Chrome ที่ผมล็อกอินในบัญชีของผมไว้นะครับ ผมเลื่อนลูกศรซ้ายอีกครับ
Show side panel button submenu.
ตัวตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัว Show Side Panel นะครับ ตอนนี้เลื่อนลูกศรซ้ายมาอีกครับ
Extensions menu button submenu.
นะครับ Extension Menu นะครับ เราจะเจอ Extension Menu ผมเลื่อนลูกศรซ้ายมาอีกครับ
Chrome Web Store Launcher menu button submenu.
นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเจอ Chrome Web Store นะครับ ที่ผมเรียกมาใช้นะครับ
Line has access to this site menu button submenu.
นะครับก็จะเจอ Line ครับ
Google Translate left dash click to translate, right dash click for option.
ก็ คือ เจอ Google Translate นะครับ ผม
Line has access to this site menu button submenu.
ถ้าผมต้องการที่จะเข้าไปที่ Line นะครับ ผม Enter เข้าไป
Line dash puro left paren, nine puro right paren, line, clickable. Edit e edit protected password.
นะครับเราก็ใส่ username password แล้วก็ล็อกอินเข้าไปใช้งานได้เลยนะครับ เพื่อนๆก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ลองนำไปปรับใช้กับการทำงานของเพื่อนๆดูนะครับ เพราะว่าจริงๆตัวส่วนเสริมหรือ extension ต่างๆเนี่ยมันมีอะไรที่น่าสนใจเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แล้วก็คงจะมีหลายๆตัวที่ตอบโจทย์การใช้งานของเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ลองไปปรับใช้งานกันดูนะครับ ลองใช้กันดูนะครับ ถ้าพบตรงไหนติดปัญหาตรงไหน ถ้ามีคำถามอะไรก็สามารถที่จะฝากไว้ได้นะครับ เดี๋ยวผมว่างๆก็จะเข้ามาตอบให้เพื่อนๆนะครับ โอเคครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ